ถามแกว่า
ขอขอบคุณอย่างมากนะคะจตุดมรักเนี่ยรุ่น
เมื่อไหร่จะโตขึ้น
15 16 17 เนี่ยจะไปของก็คืองานสังสรรค์ซึ่งเป็นงานประจำปีเนี่ยศิลป์ลาดกระบังก็ได้
แนะนำตัวหน่อย
เป็น ไม่
เล่นกล้องเล่นกล้อง
ที่ยังอุตส่าห์มีชีวิตอยู่กันถึงทุกวันนี้นะครับ มาร่วมสนุกกันอีกต่อๆไปนะครับ ขอให้ช่างศิลป์เราเจริญเจริญยิ่งขึ้นไปครับ ขอให้ผลิต บุคลากรที่ดีนะครับ ขอให้แข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนทุกคนนะครับ ขอให้มีความสุขครับ ขอบคุณจากพวกเราชาวบางลำพูแบงครับ ขอบคุณครับ
ชุดเดียว
ข้างไหนดี
แล้วก็ ใส่ใต้
มีอะไรแจกไหม จะรอของแจก
เราถามไอ้วิทย์ว่าไอ้วิทย์อยู่ใกล้
ไม่เพราะอะไรรู้ป่ะ วิทย์มันอยู่ใกล้ที่สุดที่พยายามจะโทรหามัน แล้วทำไมหล่อเหมือนเดิมไม่ยอมเปลี่ยนเลยน้องเรา
เหนื่อยวันนี้เหนื่อยวันเดิน
วันนี้ทำที่นี่เหรอช่วยเขาทำที่นี่เหรอ
ทำไม่
จำได้หรือเปล่า จำได้ครับพี่ ตอนนี้กับใครบ้างถ้าจำ น้อยเขาย้อย ก็เลยไม่ได้ โทรมาตั้งแต่ติดต่อ